บางครั้งเราขออัลลอฮ์ให้ทรงประทานทางนำ แต่ในใจของเรายังเต็มไปด้วยความยึดติดในตัวเอง เราขอความสงบแต่ยังดื้อเงียบ เราขอให้หัวใจได้รับแสงสว่าง แต่ยังไม่ยอมปล่อยความหยิ่งทะนงที่อยู่ลึกๆข้างในหัวใจ อัลลอฮ์ทรงตรัสว่า อัลลอฮ์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงสภาพของหมู่ชนใด นอกจากพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ในตัวของพวกเขาเอง แสงแห่งทางนำจะไม่ส่องลงมาในหัวใจที่ปิดประตูรับ หัวใจที่หลงตัวเองยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง คือหัวใจที่ปิดประตูบารอกัตจากอัลลอฮ์ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดในหัวใจมีความหยิ่งผยองเพียงเท่าเมล็ดมัสตาร์ด เขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์ ทุกคนคะ ถ้าเรายังไม่ถ่อมตนลงให้กับอัลลอฮ์ ถ้าเรายังคิดว่าเราดีพอโดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไร แล้วเราจะมีพื้นที่พอให้แสงของอัลลอฮ์ลงมาอยู่หรือเปล่า บางทีสิ่งที่อัลลอฮ์รอไม่ใช่แค่ดุอาของเรา แต่คือหัวใจที่พร้อมจะเปลี่ยนต่างหากล่ะคะ แสงของอัลลอฮ์จะไม่ส่องใจที่หลงตัวเอง แต่จะส่องใจที่ถ่อมตนลงเพื่ออัลลอฮ์ ถ้าคุณกำลังรอแสงแห่งทางนำจากอัลลอฮ์ เริ่มต้นด้วยการสำรวจหัวใจของตัวเองก่อนค่ะ แชร์คลิปนี้ไว้เพื่อเตือนใจและแท็กคนที่กำลังรอคำตอบจากอัลลอฮ์ค่ะ ให้เขาเริ่มจากหัวใจเหมือนกันค่ะ อินชาอัลลอฮ์